สบายดีนะทุกคนมาพบกับช่องไอ,อพุทธเจ้าเนีเมื่อนี้เขาจะมาเรียลชันนะทุกคนเพลงที่มีเสว่านางเอ้ยนะทุกคนเชิโคเวอร์โดยสาวปูเป็นเองววเอ,อ,นาาองาานี้นะฮะออกมาแดนหลวพ่อจะได้มือเนาะทุกคนอ่าไปเบิ่งกันเลยว่าจะไปเบิ่งไปฟังกันเลยว่าจะเป็นจะไดนนะทุกคน มักคักหรือเธอบอกมักคักพร้อมไม่สมักคักทั้งใจบกคักรู้ อะไรก็จบไปแล้วนะทุกคนเป็นไ้การถีว <si ่าห้องมวนนทุกคนถือว่าโอเคโอเคเลยบรรยากาศธรรมชาติงามๆทุกคนใครอยากฟังก็ไปฟังกันได้นะพิมพเข้ามานางเอวยวกดคนหามัวจะเป็นภาษาลาวหรือภาษาไทยเห็นในนอเนาะครอบโดยสาวปูเป้เอาเนาะทุกคน แล้วก็อย่าลืมฝากปฏิดตามผลงานของเพิ่นได้ที่มีเลยนี่เลยนี่เลยถือว่าเพิ่นเหตุออกมาก,กันได้ดีเนาะทุกคนอันแล้วก็กระจบไปแล้วแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้พุทคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้พุทในเด้อในการเทคคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อผลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆที่ไอพุทอารมณ์เดอ้อบ๊ายบาย